สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สี่ เมษายนปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับก็ฮานอยเหมือนเดิม วันนี้ก็วันพฤหัสนะครับเนาะ เร็วมากนะครับเนาะแป๊บเดียว วันวันเดือนเดือนผ่านไปเร็วมาก <coughs> ใครคิดจะทำอะไรก็รีบทำนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ มาปั่นจักรยานออกกำลังออกกำลังกายที่ ป้อมพระจุลนะครับเนาะมาไหว้เสด็จพ่อรอห้าแล้วก็ไหว้ปั่นจักรยานออกกำลังกาย แล้วก็ไปขึ้นเรือที่มองเห็นนะครับเนาะ ขึ้นไปชม เรือปลดประจำการครับเนาะจอดไว้ริมทะเลริมเจ้าพระยา ให้ประชาชนขึ้นไปชมนะครับเนาะดูโน่นดูนี่ ปลดประจำการนะครับ เด็กชอบมากนะครับน้องนนท์ชอบขึ้นไปขับ ไปโน่นไปนี่นะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะก็เน้นไปที่แนวทางจะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ ดูธรรมชาติสวยงามๆเข้ากันไปนะครับเน้นไปที่แนวทาง แนวทางก็จะมาเป็นแค่แนวทางเหมือนเดิม ถ้าชอบค่อยจัดถ้าขัดก็ผ่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับ ก็อื่นดูผลเมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวาน ฮานอยนะครับรอบห้าโมง สองตัวล่างเจ็ดหนึ่งนะครับสามตัวบนก็หกหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งเราไม่มีนะครับเนาะมีแค่ห้าหนึ่ง หกหนึ่งสามเราก็ได้สามหนึ่ง หนึ่งเด้งครับเนาะตัวกลับหนึ่งเด้ง หกหนึ่งสาม ถ้าเป็นห้าหนึ่งสามก็ได้โต๊ดนะครับเนาะเสียดายไม่มีดวงนะครับเนาะไม่มีดวง ก็เสียดายนะครับรอบสี่โมง เก้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าไปออกรอบสี่โมงนะครับเนาะ เสียดายถ้ามาออกรอบ ห้าโมงหรือหกโมงก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะเสียดาย ก็เน้นไปที่สามรอบนี้นะครับก็มีบ่อยครั้งที่ไปออกรอบโน้น เน้นไปที่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเนาะใครจะไปจัดรอบอื่นก็ไม่เป็นไรครับเนาะแล้วแต่สะดวกนะครับใครจะไปจัด ก็มาที่รอบ หกโมงนะครับหกโมง สองตัวล่างก็สามแปด สามตัวบนก็สามหกสี่นะครับ สามแปดกับสามหกสี่ สามแปดเราไม่มีนะครับเนาะ เสียดาย หกสี่ก็ไม่มีนะครับมีแต่ห้าสี่สี่ห้า เสียดายนะครับเนาะเกินไปแต้มหนึ่ง ถ้าเป็นสามสี่ห้านะสามห้าสี่เต็มเต็มนะครับเนาะ พี่เขาเป็นสามหกสี่ก็เสียดาย ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับรอบทุ่มหนึ่ง สองตัวล่างก็แปดสาม สามตัวบนก็ห้าสองเจ็ด แปดสามกับห้าสองเจ็ด แปดสามก็เป็นเลขตัวเดิมนะครับ แปดสามสามแปดก็งวดรอบที่หกโมงครับเนาะออกสองตัวล่างสามแปด ทุ่มหนึ่งก็ออกแปดสามนะครับเนาะก็ตัวเดียวกันนะครับ ก็ ฮานอยก็ทำอยู่เรื่อยนะครับเนาะ ฮานอยเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยขอฮานอยรู้ดีนะครับ ออกรอบโน้นแล้วออกรอบนี้อีกบางทีออกห้าโมงแล้วออกหกโมง บางทีออกห้าโมงแล้วออกทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะครับเนาะมีเห็นอยู่เรื่อยนะครับเนาะถึงจะไม่บ่อยแต่ก็มีเห็นอยู่เรื่อยๆ ขอฮานอยรู้ดีครับเนาะถ้าวันนี้มาอย่างนี้ถ้าเราเข้าก็ได้สองเด้งไปเลยนะครับเนาะ สองเด้งไปเลย ดวงดีไปเลยนะครับ ก็ วันนี้ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจด ใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม <coughs> ถ้าใครจดไม่ทันนะครับสำหรับคนที่สะดวกจด ผมขึ้นโพยให้นะครับเนาะกดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับถ้าใครสะดวกจดนะครับเนาะ ส่วนคนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะก็บอกเทคนิคเรื่อยๆนะครับเนาะเผื่อบางทีคนลืม ฟังไม่ถนัดว่าพูดอะไรจดไม่ทันอะไรประมาณนี้ ขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปก็จดได้เลย วันนี้มีเด่นแปดเด่นสองนะครับ เด่นแปดเด่นสองจับคู่สองสามสองสี่ สองห้าสามสี่ สามห้าแปดสอง แปดสามแปดห้านะครับ ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นแปดเด่นสองจับคู่ สองสามสองสี่ สองห้าสามสี่ สามห้าแปดสอง แปดสามแปดห้านะครับแปดคู่ ก็เน้นไปที่แปดสามแปดสองสองสามนะครับ แปดสามแปดสองสองสามสามคู่นะครับเนาะแปดสามก็เป็นตัวที่ออกเมื่อวานนะครับเนาะออกสองรอบเลย วัน <coughs> วันนี้ก็มาเหมือนเดิมนะครับ มันได้อย่างนี้นะครับเนาะจะตัดทิ้งก็ยังไงอยู่เสียดายนะครับเนาะ เคยตัดทิ้งแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมื่อวานตัดทิ้งตัดทิ้งบางทีบังเอิญมันมานะครับเนาะ ก็ไม่ตัด หลังๆก็ไม่ตัดครับเนาะเอามาวัดดวงเลย ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับ สามตัวมีสี่ชุดมีห้าแปดสาม ห้าแปดสอง ห้าสองสาม ห้าสามสี่นะครับ สี่ชุด ก็สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ห้าแปดสาม ห้าแปดสอง แล้วก็ห้าสองสามนะครับ สามชุด ก็ครบถ้วนนะครับเนาะ สำหรับแนวทางฮานอย วันนี้วันพฤหัสนะครับเนาะ ทั้งชุดสองตัวแล้วก็สามตัวนะครับเนาะใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับเนาะ หรือถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปชมความบันเทิงนะครับเนาะ ฮานอยมีทุกวันนะครับมีหลายๆรอบด้วย ฮานอยโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนาะแต่เราเน้นไปที่รอบห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับสามรอบนี้เท่านั้นนะครับเนาะ ส่วนใครจะไปจัดรอบอื่นก็ เอาที่สะดวกนะครับเอาที่สะดวกเลย ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อย อยากลุ้นกับเขาถึงงบน้อยก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะวันละสามคู่เหมือนเดิม วันนี้มีแปดสาม แปดสอง สองสาม แปดสาม แปดสอง สองสามนะครับ ชุดสองตัวนะครับเนาะ ส่วนชุดสามตัวก็ห้าแปดสาม ห้าแปดสองแล้วก็ห้าสองสามนะครับเนาะ เมื่อวานก็เสียดายนะครับเนาะเกือบได้โต๊ด เสียดาย ไม่มีโชคครับเนาะเมื่อวาน ก็ถ้าผมที่ผมเน้นให้ถ้าไม่ชอบนะครับเนาะสำหรับคนงบน้อย ถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้ก็ เลือกคู่ที่เหลือได้เลยนะครับเนาะ สองสี่ สามสี่ สองห้า สามห้าออกบ่อยก็จัดไปเลยนะครับเนาะ ส่วนที่เหลือนะครับเนาะถ้าผมไม่ ถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบ หรือไม่ชอบสักคู่ก็ข้ามไปนะครับปัจจุบันความบันเทิงฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะ ไม่ต้องใจร้อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องใจร้อนก็ได้ นานๆจ้องทีก็ได้นะครับเนาะเอาที่มั่นใจค่อยจัดก็ได้นะครับเนาะเอาที่สะดวก เอาก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ